ซุ่มเสียงยามวิกาล ลมหนาวพัดโชยยามดึกสงัด นาเดีย หญิงสาวผู้เดินทางไปเยือนหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาในโรมาเนีย พักในบ้านเก่าแก่ที่ได้รับมรดกตกทอดมาหลายชั่วอายุคน เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่ใช่เสียงลม เริ่มดังขึ้นทุกคืน เริ่มจากปลายเตียง ก่อนจะเลื้อยรัดขึ้นมาถึงศีรษะ เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่ความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทว่าความถี่ของเสียงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเสียงสวดมนต์ในภาษาที่ไม่คุ้นหู และคล้ายจะเจือด้วยเสียงครางของบางสิ่ง คืนหนึ่ง นาเดียสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นถี่รัว ราวกับมีใครพยายามจะพังเข้ามา หัวใจเธอเต้นระรัว เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ พลันสายตาเหลือไปเห็นเงาร่างตะคุ่มอยู่หน้าบานหน้าต่าง มันดูสูงใหญ่ผิดรูป ก่อนที่ดวงตาสองข้างของมันจะปรากฏขึ้นกลางความมืดมิด เบิกโพลงและแดงก่ำราวเลือดสดๆ ใบหน้าของมันบิดเบี้ยว ดวงตาที่เคยเป็นมิตรของมิคาเอล ชายชราข้างบ้านที่มักจะนำผลไม้มาให้เธอ กลับกลายเป็นความว่างเปล่าที่น่าสะพรึงกลัว มีเพียงรอยยิ้มที่ฉีกกว้างจนเห็นฟันแหลมคม คล้ายจะเยาะเย้ยความหวาดกลัวของเธอ เสียงกรีดร้องของนาเดียหลุดออกมาในที่สุด เมื่อเธอมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิด เบื้องหลังเงาของมิคาเอล ร่างกายที่ซีดเผือดไร้ชีวิตของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ซึ่งถูกแขวนห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ใหญ่กลางสวน เธอจ้องมองมิคาเอลที่ยิ้มกว้าง ก่อนที่รอยยิ้มนั้นจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะก้องกังวานที่เจือด้วยความวิปลาส เสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วหุบเขาในยามค่ำคืนอันเงียบงัน